สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ The PANNAVIT และนี่คือ The History ครับ กับประวัติศาสตร์การแพทย์ และตอนนี้ของ The History เราจะพูดถึงบุคคลที่เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่สามแล้วครับ ที่เปลี่ยนวงการแพทย์ จากยุคโบราณ สู่โลกสมัยใหม่ เรากำลังพูดถึงหมอจากเยอรมันบ้านนอกนะฮะ ไม่ใช่เยอรมันเป็นบ้านนอกนะฮะ ก็คือชนบทของเยอรมันครับ ซึ่งเป็นผู้ค้นพบเรื่องราวสำคัญถึงทำให้เรารู้จักสิ่งที่เรียกว่าเชื้อโรค และเขาก็เป็นบุคคลที่สามที่ทำให้วงการแพทย์เปลี่ยนสู่โลกยุคปัจจุบัน เรากำลังพูดถึงโรเบิร์ต คอตนั่นเองครับ เป็นเวลานานแล้วครับที่ชาวยุโรปต้องหวาดกลัวกับปรากฏการณ์หนึ่ง ซึ่งไม่มีคำอธิบายครับ ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นโดยไม่มีสัญญาณเตือนใดๆ นำมาก่อนทั้งสิ้นครับ จู่ๆมันก็โผล่มา มาจากที่ไหน มาแต่เมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้ครับ เหตุการณ์มันจะเริ่มขึ้นต้นเหมือนกับเป็นวันปกติอื่นๆทั่วๆไปครับ ในตอนเช้าเมื่อชาวนาต้อนแกะออกไปหากินหญ้า แกะจะดูแข็งแรงเป็นปกติเลยครับ พอตกช่วงบ่ายระหว่างที่แกะกำลังเล็มหญ้าอยู่นั้น แกะหนึ่งหรือสองตัวก็จะเกิดอาการคอตก ยืนนิ่งๆ ไม่ยอมเล็มกินหญ้า เมื่อตอนเมื่อตอนเย็นที่ต้อนให้เดินก็จะเดินอย่างช้าๆ ไม่ค่อยทันฝูง พอตกเย็นครับ แกะก็จะล้มลงนอนอย่างอ่อนเพลีย อาจมีเลือดออกทางปากหรือจมูก เช้าวันต่อมาเมื่อชาวนาเดินเข้ามาเพื่อต้อนแกะไปหาไปไปหากินหญ้าอีกครั้งหนึ่งจะพบว่าแกะตัวที่ป่วยนั้นกลายเป็นศพไปแล้วครับ ต่อมาเหตุการณ์เดียวกันนี้ก็จะเกิดซ้ำอีกรอบกับแกะอีกตัว แล้วก็อีกตัว แล้วก็อีกตัวครับ ก่อนจะลุกลามไปอย่างรวดเร็วโดยไม่มีอะไรที่จะสามารถหยุดยั้งความตายนี้ได้ ที่เลวร้ายกว่านั้นครับ บางครั้งชาวนาเองก็มีตุ่มน้ำใสเกิดขึ้นตามตัว ก่อนจะกลายเป็นเนื้อตายสีดำที่ดูเหมือนโดนเผาจนไหม้เกรียม แล้วก็เสียชีวิตตามแกะของตัวเองไป ปรากฏการณ์นี้จริงๆแล้วไม่ใช่ของใหม่นะครับ แต่เป็นปรากฏการณ์ที่มีบันทึกเอาไว้ในหลายวัฒนธรรมมาตั้งแต่ยุคโบราณกาลแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นอียิปต์ โรมันในช่วงคริสตกาล เป็นปรากฏการณ์ที่พบได้ทั่วยุโรป โดยไม่มีใครรู้อะไรว่ามันอะไรกันแน่คือต้นเหตุที่แท้จริง ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นอย่างเงียบๆครับในทุ่งหญ้าบริเวณใดบริเวณหนึ่ง คงอยู่เป็นเวลาสั้นๆ แล้วจากนั้นบริเวณนั้น แล้วมันก็จะจากบริเวณนั้นไปอย่างรวดเร็ว เหมือนว่าทุ่งหญ้านั้นต้องคำสาปครับ ต่อมาเมื่อชาวยุโรปเริ่มคิดแบบวิทยาศาสตร์กันมากขึ้น ก็เริ่มมองปรากฏการณ์นี้เป็นเรื่องของโรคระบาดที่มาแล้วก็ไป และเรียกโรคนี้ว่า โรคแอนแทรกครับ ซึ่งมาจากความหมายในภาษาละตินว่าแผลที่ไม่รุนแรง ตามลักษณะของแผลที่ผิวหนังที่เหมือนโดนเผาไหม้ แต่ก็ยังไม่มีใครรู้อีกเช่นกันครับ ว่าอะไรคือสาเหตุของโรคแอนแทรกนี้ครับ ในช่วงเวลาที่หลุยส์ปาสเตอร์กำลังยุ่งกับการหาทางรักษาหนอนไหมอยู่นั้นหมอรูปร่างเล็กชาวเยอรมันคนหนึ่งชื่อว่าโรเบิร์ตคอตเพิ่งจะเรียนจบได้ไม่นานครับเดิมทีเดียวเขาไม่ได้ใฝ่ฝันอยากจะเป็นหมออะไรกับเขานักหนานะฮะเขาเอ่อแล้วก็ไม่ได้เคยใฝ่ฝันด้วยว่าวันหนึ่งเขาจะกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ไม่เคยฝันจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์โลกความฝันเดียวที่เขามีตั้งแต่เป็นนักเรียนแพทย์ก็คืออยากจะออกเดินทางผจญภัยสักครั้งหนึ่งครับเดินทางไปรอบโลกสำรวจป่าลึกอย่างอเมซอน เขาเนี่ยเติบโตมาในยุคของไอดอลของเด็กๆที่เป็นนักชีววิทยาที่ออกผจญภัยในโลกกว้าง ไม่ว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์ฟอนฮุมโบยหรือบุคคลที่ชื่อเสียงโด่งดังมากอย่างชาลส์ดาร์วินแต่ความฝันที่จะผจญภัยของเขาก็มีอันต้องสิ้นสุดลงครับเมื่อเขาแต่งงานภรรยาของหมอคอตชื่อเอมี่ฟรานครับเธอเป็นคนไม่สนใจการผจญภัยสักนิดและเธอก็มองว่าการผจญภัยเป็นเรื่องแม่งโคตรไร้สาระเลยเมื่อคอตขอเธอแต่งงานเธอก็บอกว่าแต่งงานได้นะแต่มีข้อแม้ก็คือคอตจะต้องเลิกฝันถึงการเดินทางรอบโลกเลิกฝันที่จะไปผจญภัยในป่าลึกแล้วลงหลักปักฐานทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งที่ไหนก็ได้ในประเทศเยอรมันแล้วเป็นหมอที่มีคุณค่าต่อสังคมเยอรมันหาเงินหาทองมาเลี้ยงครอบครัวพอแล้ว ในช่วงแรกครับคอตไม่ค่อยจะมีคนไข้ครับเพราะว่าชาวชนบทเยอรมันเนี่ยเมื่อป่วยก็จะนิยมไปหาพวกนักบำบัดหรือคนทรงเจ้าซะมากกว่าที่จะมาหาหมอนะฮะเรารู้ว่าคอตมีฐานะค่อนข้างยากจนครับจากจดหมายที่ภรรยาเขาเขียนไปเล่าให้พ่อตาฟังว่าพวกเขาต้องประหยัดกันมากแค่ไหนพวกเขาต้องย้ายเมืองหลายครั้งครับครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อหาสถานที่ที่พอจะสามารถทำมาหากินเลี้ยงตัวเองได้สุดท้ายก็มาลงหลักปักฐานอยู่ที่เมืองวอลสไตน์ทางตะวันออกของรัฐปรัสเซีย เรายังรู้อีกด้วยครับว่าคอตเกลียดการรักษาคนไข้มากครับเขาเขียนบันทึกเลยนะครับว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากรักษาเด็กที่ป่วยนะ แต่ไม่แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากรักษาแม่ที่ร้องไห้ขอความช่วยเหลือแต่เขาบอกว่าเขาไม่รู้จะทำอะไรให้อะ ให้ปลอบใจอย่างนั้นเหรอทั้ง ในให้กำลังใจทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่มีความหวังอย่างนั้นเหรอ แล้วจะไปรักษาโรคได้อย่างไรในเมื่อตัวเขาเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโรคนี้มันเกิดจากอะไรแล้วจะรักษาใครได้อย่าว่าแต่ตัวเขาเองนะครับแม้แต่หมอที่เก่งที่สุดในเยอรมนีก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าโรคมันเกิดจากอะไร ช่วงเวลาที่คอตกำลังเบื่อหน่ายกับการตรวจชาวไร่ชาวนาอยู่นั่นเองครับห่างออกไปในสกอตแลนด์โจเซฟลิสเตอร์กำลังยุ่งอยู่กับการพัฒนาการผ่าตัดไม่ให้แผลเน่าหมอในยุโรปกำลังถกเถียงเกี่ยวกับทฤษฎีของปาสเตอร์ที่บอกว่าเชื้อจุลินทรีย์เป็นสาเหตุของอาการป่วยขณะที่วงการแพทย์ยุโรปกำลังตื่นตัวกับความรู้ใหม่ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วหมอยากจนในเมืองเล็กๆอย่างโรเบิร์ตคอตแทบไม่มีความรู้ แทบที่จะไม่รู้อะไรเลยครับว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่แล้วครับจุดเปลี่ยนสำคัญของคอตก็เกิดขึ้นในวันที่เขาครบรอบวันเกิดอายุ ยี่สิบแปด ปีของเขาครับด้วยความเป็นห่วงว่าคอตจะเบื่อซะก่อนแล้วก็ไม่อยากจะทำงานแล้วก็ถึงไปจุดที่อยากจะกลับไปผจญภัยอีกครั้ง เอมมี่ภรรยาตัดสินใจซื้อกล้องจุลทรรศน์ให้คอตเป็นของขวัญครับโดยหวังว่าไอ้กล้องจุลทรรศน์จะเป็นของเล่นแก้เบื่อให้คอตแต่เธอไม่รู้หรอกครับว่าไอ้ของขวัญที่เธอซื้อให้เนี่ยนะครับจะพาคอตไปผจญภัยในโลกใบเล็กๆไกลเกินกว่าที่เขาจะวาดฝันเอาไว้ด้วย เมื่อได้ของเล่นชิ้นใหม่มาครับคอตสนุกกับการใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดูทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวครับเช่นเดียวกับกรณีของเลเวนฮุกซึ่งเคยทำเมื่อหนึ่งร้อยกว่าปีก่อนหน้านั้น เมื่อคอตเริ่มจะเบื่อกับการหาสิ่งใหม่ๆมาส่อง ก็พอดีครับมีเรื่องน่าสนใจเกิดขึ้นในหมู่บ้านแกะเริ่มล้มตายทีละตัวอย่างลึกลับครับ คอตซึ่งหัดใช้กล้องจุลทรรศน์จนชำนาญจึงสนใจจึงสนใจที่จะศึกษาอาการป่วยของแกะเหล่านี้เขาเริ่มต้นด้วยการนำเลือดของแกะที่ป่วยตายครับ แล้วก็แกะที่ยังปกติอยู่มาส่องมาส่องในกล้องจุลทรรศน์เพื่อเปรียบเทียบกัน ในเลือดแกะที่ป่วยตายเขาพบว่าท่ามกลางเม็ดเลือดต่างๆมีบางอย่างขนาดเล็กๆหน้าตาคล้ายๆกิ่งไม้เหล่านี้ ว่าแต่มันคืออะไรเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต โรเบิร์ตคอตไม่ใช่คนแรกที่เห็นสิ่งนี้นี้ครับก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสสองคนอย่างคาซินีดาแวนแล้วก็เปียร์คาเย่ก็เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนหน้าเช่นเดียวกันและเชื่อว่าสิ่งที่เห็นนี้อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้สัตว์ล้มตายเป็นจำนวนมากแต่ความยากก็คือว่าจะพิสูจน์อย่างไรครับว่าไอ้สิ่งที่อยู่ในเลือดนี้เป็นสาเหตุของโรคจริงๆในเลือดมีสิ่งต่างๆปนอยู่มากมายเป็นพันๆชนิดครับเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งอื่นในเลือด เมื่อมีแต่สมมติฐานแต่พิสูจน์ไม่ได้ก็ไม่สามารถจะโน้มน้าวให้คนอื่นเชื่อตามได้ครับสุดท้ายเมื่อโดนค้านมากๆพวกเขาก็หมดแรงแล้วก็หันไปสนใจเรื่องอื่นต่อแต่คอตเป็นหมอบ้านนอกที่ไม่มีใครรู้จักครับและตัวเขาเองก็ไม่รู้จักใครด้วยเขาจึงศึกษาของเขาคนเดียวไปเรื่อยๆครับโดยไม่มีใครมารบกวนเขา ด้วยความยากจนและอยู่ห่างไกลครับการทดลองของคอตจึงการเป็นการทดลองประเภท ดี ไอ วาย ครับก็คือ do it yourself ก็คือเอาของที่อยู่รอบตัวเนี่ยแหละครับมาดัดแปลงเป็นเครื่องมือทดลองเริ่มจากห้องทดลองเขาก็แบ่งห้องตรวจคนไข้ออกเป็นสองส่วนครับด้วยการนำผ้าผืนใหญ่มาขึงกั้นระหว่างกันเอาไว้สัตว์ทดลองเขาไม่มีเงินซื้อครับเขาต้องใช้วิธีไปดักจับกระต่ายป่าแถวๆบ้านมาทดลอง เมื่อเขาอยากจะพิสูจน์ว่าการติดต่อกันเกิดขึ้นผ่านทางเลือดจริงไหมแต่ไม่มีเข็มฉีดยาเขาต้องใช้ไม้เล็กๆมาเหลาให้แหลมเหมือนเสี้ยนและเอาไปอบ ในเตาอบอาหารเพื่อฆ่าเชื้อจุลินทรีย์อื่นๆที่อาจจะมาปนเปื้อนจากนั้นก็นำไม้แหลมนี้ไปแตะที่เลือดของแกะที่ป่วยตายแล้วก็มาจิ้มที่ที่หูของกระต่าย การทดลองต่อๆมาของคอตเปลี่ยนจากการทดลองในกระต่ายมาเป็นหนูครับแรกสุดเขาทดลองซ้ำเพื่อยืนยันการติดต่อเกิดผ่านทางเลือดจริงๆเขาเริ่มต้นจากการแบ่งหนูทดลองออกเป็นสองกลุ่มครับกลุ่มหนึ่งได้เลือดจากแกะที่ป่วยอีกกลุ่มหนึ่งได้เลือดจากแกะที่ไม่ป่วย วันรุ่งขึ้นครับเมื่อคอตเข้าไปทดลองเพราะว่าหนูที่ได้รับเลือดจากแกะที่ป่วยนั้น นอนตายเกลื่อนเลยครับนอนหงายท้องขาชี้ฟ้ามองเท่งไปอย่างที่คาดไว้ต่อจากนั้นเขาก็ทำการผ่าศพหนูเพื่อศึกษาดูการเปลี่ยนแปลงของอวัยวะภายในสิ่งที่พบคือการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในหนูมีลักษณะกับที่คล้ายกับที่พบในแกะที่ป่วยด้วยโรคแอนแทรกคือม้ามมีขนาดใหญ่ขึ้นสีดำคล้ำเมื่อผ่าก็ไปดูน้ำก็พบน้ำสีดำคล้ำๆไหลเยิ้มติดออกมาเมื่อนำน้ำนั้นไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ก็พบว่าเต็มไปด้วยสิ่งเล็กๆที่หน้าตาคล้ายกิ่งไม้นั่นอีกครั้งหนึ่งครับแสดงว่าไอ้สิ่งที่คล้ายกิ่งไม้นี้ถ่ายทอดจากเลือดแกะมาสู่ที่ม้ามของหนูครับ แต่เพื่อให้ได้หลักฐานชัดเจนว่าการติดต่อเกิดเป็นต่อสามารถติดต่อกันเป็นทอดๆได้หมอคอตจึงทดลองซ้ำอีกหลายๆรอบครับโดยคราวนี้เขาไม่ได้เริ่มจากเลือดแกะแต่นำเลือดจากหนูที่ตายไปใส่หนูอีกตัวเหมือนเดิมทุกเช้าเมื่อเข้าไปในห้องทดลองก็จะเห็นหนูตัวที่ติดเชื้อนอนหงายขาชี้ฟ้ามองเท่งเนี่ยนะและเมื่อผ่าศพก็จะพบว่าม้ามใหญ่สีดำคล้ำเต็มไปด้วยสิ่งที่คล้ายกิ่งไม้ซึ่งตรงนี้หมอคอตก็สรุปได้อย่างมั่นใจเลยครับว่าบางอย่างที่อยู่ในเลือดเป็นสาเหตุให้เกิดโรคและยังถ่ายทอดต่อไปยังสัตว์ตัวอื่นๆเป็นทอดๆได้ด้วย แต่คำถามยังไม่หมดนะครับเพราะคอตยังไม่สามารถสรุปได้ว่าอะไรในเลือดที่ทำให้โรคถ่ายทอดระหว่างสัตว์ตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่ง เพราะภายในเลือดแต่ละหยดเต็มไปด้วยอะไรไม่รู้มากมายเล็กๆน้อยๆครับอาจจะเป็นสิ่งที่คล้ายกิ่งไม้นั้นหรืออาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยังมองไม่เห็นหรืออาจจะเป็นสารเคมีอื่นๆในเลือดก็ได้อย่างที่สองครับที่เขายังสรุปไม่ได้ก็คือสิ่งที่เห็นคล้ายกิ่งไม้นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตจริงหรือไม่ วิธีหนึ่งจะพิสูจน์ให้มันชัดเจนไปเลยก็คือ เขาต้องหาวิธีแยกสิ่งมีชีวิตออกมาให้เหลือแค่ชนิดเดียวครับและไม่มีสิ่งอื่นเจือปน จากนั้นมาเพาะเลี้ยงให้มันเพิ่มจำนวนมากถ้ามันเพิ่มจำนวนได้เอง มันก็คือสิ่งมีชีวิตครับจากนั้นก็ต้องไอ้นำสิ่งมีชีวิตนี้ไปติดสัตว์ตัวอื่นถ้ามันทำให้เกิดโรคจริงเขาก็สรุปได้อย่างโดยไม่มีข้อโต้แย้งเลยครับว่าไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิตนี่แหละครับคือสาเหตุของโรคแอนแทรกพูดง่ายๆครับ มันดูพูดง่ายเนาะแต่ความยากมันอยู่ที่ตรงวิธีการทำเนี่ยแหละครับคำถามก็คือว่าแล้วคอตจะไปออกแบบการทดลองอย่างไรครับ ในยุคนั้นนะครับนักวิทยาศาสตร์พอจะรู้กันแล้วว่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เรียกว่าแบคทีเรียสามารถเติบโตเพิ่มจำนวนในน้ำต้มเนื้อได้แต่ปัญหาก็คือเมื่อทิ้งไว้สักระยะ จมน้ำต้มเนื้อขุ่นและนำมาส่องกล้องจุลทรรศน์ดูเราจะพบว่าแบคทีเรียเป็นสิบสิบชนิดที่ปนอยู่ในนั้นเนี่ยนะครับพูดสั้นๆก็คือการเลี้ยงแบคทีเรียไม่ให้มีแบคทีเรียมาปนปนเปื้อนเนี่ยมันทำได้ยากมากเลยครับเมื่อคอตต้องแก้ปัญหานี้ในสิ่งแวดล้อมบ้านนอกที่ขาดแคลนเขาต้องงัดเอาความครีเอทีฟออกมาใช้ครับคอตมองว่าเมื่อสิ่งมีชีวิตเล็กๆเหล่านี้เติบโตในร่างกายหนูได้แต่เขาไม่สามารถติดตามดูการเพิ่มจำนวนของมันได้ถ้าเขาอยากจะเห็นการเพิ่มจำนวนของตาเขาต้องหาทางเลี้ยงมันในสิ่งแวดล้อมที่คล้ายกับหนูแต่มองทะลุเข้าไปได้คำตอบของเขาอยู่ที่ ลูกตาของวัวครับ คอตไปขอลูกตาวัวมาจากโรงฆ่าสัตว์ครับลองนึกถึงตาของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหลายนะฮะมันจะมีลักษณะกลมๆครับภายในจะมีของเหลวเหมือนเจลใสๆอยู่ภายในคอตนำเจลนั้นมาใช้ครับโดยดูดน้ำใสๆนั้นมาหยดบนแผ่นกระจกใสๆแล้วเอากล้องจุลทรรศน์แล้วเอามาส่องกล้องจุลทรรศน์เพื่อแน่ใจว่าภายในนั้นไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆเจือปนอยู่ เมื่อเช็คจนแน่ใจแล้วว่าปลอดเชื้ออื่นครับเขาก็เอาน้ำจากม้ามของหนูที่ตายจากโรคแอนแทรกมาแตะโดยหวังใจให้เจลจากวัวจากลูกตาวัวเนี่ยเป็นอาหารสำหรับเพาะหรือเชื้อ แต่ถ้าวางไว้เฉยๆเชื้ออื่นในอากาศก็อาจจะลอยตกลงมาอยู่บนนั้นได้เขาก็เลยนำแผ่นกระจกอีกแผ่นมาขูดให้เป็นรอยบุ๋มเล็กๆแล้วก็ครอบไปบนหยดน้ำนั้น และเพื่อให้แน่ใจว่ากระจกสองแผ่นนี้มันแนบสนิทกันครับเขาก็เอาวาสลีนมาทาเพื่อให้กระจกทั้งสองแผ่นแนบสนิทกันไม่มีอากาศลอดเข้าไปได้เท่านี้เขาก็สามารถเพาะเชื้อโดยไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นเข้ามาปนเปื้อนแล้วก็นำมาส่องดูทุกวันเพื่อติดตามการเพิ่มจำนวนได้ด้วย หลังจากตามส่องอยู่ไม่กี่ชั่วโมงครับก็พบว่าสิ่งที่คล้ายกิ่งไม้ที่เขาเห็นนี้ค่อยๆเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆครับซึ่งมันบ่งชี้เลยว่าไอ้สิ่งที่เขาเห็นเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตแน่นอนครับเมื่อมีจำนวนมากพอเขาก็นำน้ำจากลูกตาวัวที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตนี้ไปแตะบนแผลของหนูไม่กี่วันต่อมาหนูนั้นก็ตายครับและเมื่อผ่าศพหนูเพื่อนำของเหลวที่ม้ามมาตรวจก็พบว่าเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายกิ่งไม้เนี่ยนะฮะเต็มไปหมดเลย ถึงตอนนี้เขามั่นใจแล้วครับว่าเขาพบสาเหตุของโรคแอนแทรกแล้ว ขั้นต่อไปก็คือหมอบ้านนอกอย่างเขาเนี่ยจะประกาศให้โลกรู้ได้ยังไงครับ เมษายน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก คอตหยิบสมุดโน้ตขึ้นมาอีกครั้งเพื่อเช็คว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีครับเขาตรวจเช็คข้อมูลซ้ำเป็นครั้งที่เท่าไหร่เขาก็จำไม่ได้ครับโอกาสครั้งใหญ่มาถึงแล้วครับซึ่งเขาจะปล่อยให้มันผิดพลาดไม่ได้เขารู้ว่าสิ่งที่ค้นพบมันไม่เคยมีใครพบมาก่อนครับและเขาต้องหาทางประกาศสิ่งที่พบให้โลกได้รับรู้แต่เขาจะทำอย่างไรเขาจะไปหาใครที่ไหนได้บ้างและใครจะยอมรับผลงานเขาไปตีพิมพ์บ้างประมาณหลายเดือนก่อนหน้าครับนักพฤกษศาสตร์คนหนึ่งชื่อเฟอร์ดินานด์โคนครับเพิ่งจะตีพิมพ์บทความเกี่ยวกับแบคทีเรียโดยเนื้อหามีใจความว่าแบคทีเรียอาจจะเป็นสาเหตุของโรคระบาดสำหรับท่านที่สงสัยว่าทำไมนักพฤกษศาสตร์จึงศึกษาแบคทีเรียนะครับคำตอบก็คือยุคนั้นนะครับคนยังไม่แน่ใจว่าแบคทีเรียมันคืออะไรกันแน่ครับสรุปแล้วมันควรจะเป็นอะไรที่ใครจะศึกษาเพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์ส่วนหนึ่งก็เลยบอกว่าแบคทีเรียเป็นพืชชนิดหนึ่งครับซึ่งก็เป็นหน้าที่ของนักพฤกษศาสตร์ที่ไปเรียนกัน เมื่อคอตได้อ่านบทความนั้นแล้วเขาก็เลือกเดินทางไปหาศาสตราจารย์โครนที่เมืองเบรสเลาครับด้วยความคิดที่ว่าถ้าไปหาคนที่เชื่อสิ่งเดียวกันมันน่าจะคุยกันได้ง่ายกว่าโอกาสที่จะได้ตีพิมพ์ผลงานก็อาจจะมากขึ้นด้วย ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก คอตเขียนจดหมายไปหาศาสตราจารย์โคนสรุปใจความสั้นๆเลยครับว่าสวัสดีครับผมอ่านบทวิจัยของท่านศาสตราจารย์แล้วรู้สึกตื่นเต้นมากเลย เพราะตัวผมเองก็ทำวิจัยสิ่งเดียวกันและผมค้นพบเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคแอนแทรกแต่ก่อนที่ผมจะตีพิมพ์ผลงานผมอยากจะเดินทางไปเพื่อ พบกับท่านศาสตราจารย์ให้ท่านเนี่ยตรวจวิจัยงานของผมว่าถูกต้องเพียงใด ที่แรกนะครับโคนเนี่ยแอบตั้งข้อสงสัยว่าหมอที่อยู่ห่างไกลจากโลกวิชาการอย่างคอตนะครับจะค้นพบอะไรที่น่าสนใจอย่างนี้ได้อย่างไรแต่เนื่องจากคอตเนี่ยขึ้นต้นจดหมายด้วยการชื่นชมงานวิจารณ์ของโคนโคนก็เลยคิดในใจครับว่าอันในเมื่อแฟนคลับมันขอมา มันจะปฏิเสธไปได้อย่างไรก็เลยทำการตอบรับครับและเชิญโคนให้มาแสดงการทดลองที่เมืองเบรสเลาในวันอาทิตย์ที่จะมาถึง ลองนึกภาพคอตต้องเดินทางด้วยรถไฟนะครับว่ามันจะวุ่นวายแค่ไหนเพราะในการเดินทางมานั้นเขาต้องขนกล้องจุลทรรศน์ครับลูกตาวัวหลายดวงเลยม้ามของหนูกล่องใส่กระต่ายกบและหนูที่ป่วยและก็ไม่ป่วยด้วยโรคแอนแทรกจำนวนมากแม้ว่าจะทุลักทุเลครับแต่สุดท้ายเขาก็เดินทางมาถึงเมืองเบรสเลาเขามีเวลาหนึ่งวันที่จะเตรียมการทดลองทั้งหมดให้พร้อมและนี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีนะครับที่คอตได้ทำการทดลองในห้องทดลองวิทยาศาสตร์จริงๆห้องทดลองที่มีเครื่องมือเครื่องไม้พร้อมอย่างไรก็ตามครับเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่คุ้นชินคอตจึงยกหม้อไหชามและกะละมังทั้งหลายแบบที่ใช้ในบ้านมาใช้ร่วมกับเครื่องมือวิทยาศาสตร์จริงๆมันอาจจะดูเกินจริงไปสักหน่อยนะครับแต่ว่าคนแต่คอตเนี่ยแกขนเครื่องมือทดลองเหล่านี้ที่แกสร้างขึ้นเนี่ยไปด้วยตัวเองจริงๆนะฮะเพื่อให้แน่ใจว่ามันจะไม่มีความผิดพลาดและไอ้เครื่องมือบ้านๆของเขากลับก็สามารถสร้างความประหลาดใจปนประทับใจให้กับทางวิทยาศาสตร์ชั้นเยี่ยมได้หลายต่อหลายคนเลยครับ การทดลองที่คอตแสดงให้ดูกินเวลาประมาณสามวันครับโดยเริ่มจากการนำเลือดสัตว์ที่ป่วยมาเพาะเลี้ยงแล้วก็นำไปฉีดในหนูทดลองการทดลองไปอย่างราบรื่นครับและก็สร้างความประทับใจให้แก่นักวิทยาศาสตร์นักเรียนนักศึกษาแวะเวียนมาเยียนชมกันอย่างล้นหลามข่าวการทดลองของหมอคอตแพร่กระจายไปทั่วมหาวิทยาลัยเบรสเลาอย่างรวดเร็วครับจนไปถึงหูของศาสตราจารย์นายแพทย์จูเลียสคอนไฮซึ่งเป็นหมอที่มีชื่อเสียงระดับประเทศเขาแวะมาดูการทดลองของท็อตครับของคอตครับหลังจากยืนดูอยู่ครู่หนึ่งเขาก็หันหลังออกจากห้องไปรวดเร็วแล้วก็ตรงดิ่งไปที่ภาควิชาของตน คอตไฮบอกกับผู้ช่วยและผู้ช่วยและก็นักเรียนของเขาทั้งหมดว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตามวางมือลงเดี๋ยวนี้แล้วไปที่ห้องทดลองของศาสตราจารย์คอน อาจารย์โคนเดี๋ยวนี้เลย คอนไฮประทับใจกระบวนการทดลองของคอตถึงขนาดที่เขากล่าวไปนะครับว่าการทดลองของคอตมันเรียบง่ายมากครับแต่มันกลับสมบูรณ์แบบจนไม่มีอะไรหลงเหลือให้ต้องพิสูจน์เพิ่มแล้ว เมื่อศาสตราจารย์โคนตีพิมพ์ผลงานวิจัยของคอตในวารสารที่เขาเป็นบรรณาธิการอยู่คอตก็มีชื่อเสียงขึ้นอย่างรวดเร็วครับคอตยังคงทำงานวิจัยที่บ้านและตีพิมพ์ผลงานไปอีกหลายปีครับและด้วยผลงานที่เกี่ยวกับโรคแอนแทรกซ์และโรคอื่นๆสถานะของคอตก็ค่อยๆเปลี่ยนจากหมอบ้านนอกมาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศพร้อมๆกับทฤษฎีเชื้อโรคที่ได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆครับ ก่อนจะจบตอนนี้นะฮะผมขอสรุปให้เห็นชัดๆอีกครั้งครับว่าคอตได้ทำสิ่งสำคัญอะไรไว้ ถ้ามองเผินๆครับก็จะเหมือนว่าคอตค้นพบเชื้อที่ก่อโรคแอนแทรกก็แค่นั้น แต่ถ้าเราพิจารณาดูเห็นว่ามันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ สิ่งที่คอตค้นพบมันถือเป็นจุดเปลี่ยนหรือว่า turning point เลยครับของประวัติศาสตร์การแพทย์ที่สำคัญมากๆด้วย สิ่งสำคัญที่คอตทิ้งไว้คือขั้นตอนการพิสูจน์ว่าเชื้อนั้นเป็นสาเหตุของโรคหรือไม่ สรุปอย่างย่อๆก็คือคอตกำลังบอกว่าแรกสุดครับคุณต้องหาเชื้อที่พบในทุกคนที่ป่วยให้ได้ซะก่อนครับ ขั้นที่สองคุณต้องแยกเชื้อออกมาครับนำมาเพาะเลี้ยงให้เพิ่มจำนวน และไม่ให้มีเชื้ออื่นปนอยู่ ขั้นตอนที่สามก็คือนำไปฉีดในสัตว์ทดลองเพื่อดูว่าเกิดโรคนั้นจริงหรือไม่ และขั้นสุดท้ายก็คือ เมื่อเกิดโรคแล้วก็จับเชื้อนั้นออกจากสัตว์ที่ป่วยอีกครั้ง เพื่อดูว่าเป็นชนิดเดียวกับที่เชื้อเราสงสัยไว้ตอนแรกหรือเปล่า ถึงทำถึงทำได้ เนี่ยถึงจะได้ข้อสรุปที่ว่าเชื้อนั้นเนี่ยเป็นสาเหตุของโรคนั้นจริงๆ พูดง่ายๆครับอาจจะพูดได้ว่าคอตสร้างโมเดลหรืออาจจะมองว่าเขาได้สร้างแพลตฟอร์มไว้ก็ได้นั่นเองนะฮะเพราะหลังจากนั้นครับเมื่อนักวิทยาศาสตร์ทำโมเดลที่คอตวางเอาไว้เชื้อก่อโรคชนิดอื่นๆก็ถูกทยอยค้นพบกันอย่างมากมายและรวดเร็วเหมือนเขื่อนแตกเลยครับโรคที่พบบ่อยและฆ่าชีวิตมนุษย์มาเป็นนับหมื่นนับพันปีที่ไม่รู้สาเหตุทุกคนกลัวนักกลัวหนาไม่ว่าจะเป็นโรคคอตีบโรคไทฟอยด์โรคปอดบวมโรคหนองในโรคไข้สมองอักเสบวัณโรคอหิวาตกโรคโรคบาดทะยักโรคซิฟิลิสโรคไอกรนและโรคเรื้อนต่างถูกเปิดเผยความลับในเวลาเพียงไม่กี่ปีครับหลังจากที่คอตค้นพบเชื้อก่อโรคแอนแทรก นอกเหนือไปจากสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือแนวคิดหรือคอนเซปต์ใหม่ที่ว่าหนึ่งเชื้อเท่ากับหนึ่งโรคครับหรือ one germ เท่ากับ one disease one disease นะฮะ ก่อนหน้าที่ทฤษฎีเชื้อโรคจะสมบูรณ์ครับเมื่อเราพูดถึงความเจ็บปวดภาษาที่หมอและคนไข้ใช้จะเป็นเรื่องของสมดุลครับแต่เมื่อคอตทำให้ทฤษฎีเชื้อโรคมันสมบูรณ์แบบภาษาที่ใช้พูดถึงโรคก็เปลี่ยนไปครับสำหรับพวกเราแล้วมันตรงไปตรงมาจนหลายครั้งเราไม่ได้นึกถึงครับเลยว่าไอ้สิ่งที่เราใช้พูดกันอยู่ปัจจุบันมันเป็นแนวคิดที่เคยเปลี่ยนโลกและแปลกใหม่มากแค่ไหนเราชินกับวิธีคิดแบบที่เราสามารถเรียกชื่อโรคเป็นชื่อของเชื้อโดยไม่รู้สึกขัดเขินครับเช่นวัณโรคเกิดจากเชื้อไมโครพลาสมาในชีวิตจริงเราสามารถพูดได้ว่าเชื้อวัณโรคแทนคำว่าไมโครพลาสมาไปเลยนะฮะ แล้วเราก็ยังเข้าใจตรงกันด้วยครับว่าไอเชื้อไมโครพลาสมา ว่าไอวันเชื้อวัณโรคที่เราพูดถึงก็คือเชื้อไมโครพลาสมาหรือที่เราเรียกว่าเชื้ออหิวาที่ก่อโรคอหิวาตกโรคนะครับทั้งๆที่ความจริงของชื่อเชื้อที่ก่อโรคอหิวาเนี่ยมันชื่อว่าคอเลราแต่เราก็เรียกทับชื่อโรคไปเลย และด้วยความที่ทฤษฎีเชื้อโรคเปลี่ยนวิธีคิดและวิธีรักษาแล้วมีผลในการรักษาดีขึ้นอย่างมหาศาลในปัจจุบันครับจึงนิยมถือกันว่าทฤษฎีเชื้อโรคเป็นต้นกำเนิดของการแพทย์ปัจจุบัน หรือ Modern Medicine นั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับเรื่องราวของหมอคอต จริงๆแล้วมันมีอีกซีนหนึ่งนะครับที่เป็นซีนต่อหลังจากนี้ไปประมาณสักสี่ห้าปีเนี่ย สามบุคคลผู้โด่งดังในการเปลี่ยนแปลงโลกวิทยาโลกการแพทย์เข้าสู่โลกสมัยใหม่ได้มาเจอกันในงานประชุมวิชาการที่ลอนดอนนะครับก็คือหลุยส์ปาสเตอร์โจเซฟลิสเตอร์แล้วก็โรเบิร์ตคอตทั้งสามได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันครับท่ามกลางความสนใจของนักวิทยาศาสตร์และการแพทย์นักแพทย์ทั่วโลกที่มาประชุมในตอนนั้นนับหลายร้อยคนแล้วมันก็ได้สร้างยุคใหม่ของการแพทย์จริงๆเนี่ยแหละครับจากยุคแห่งความสมดุลจากยุคแห่งความเชื่อในที่สุดนะครับการแพทย์ก็ก้าวสู่การค้นพบเชื้อโรคแล้วตอนต่อไปครับเราจะไปสู่เหตุการณ์สำคัญในปี หนึ่งพันแปดร้อย ในปีสำคัญมากๆเลยนะฮะในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นั่นคือเหตุการณ์ไฟไหม้ใหญ่ที่บอสตันครับ ท่าอ่าวและไฟไหม้ใหญ่ที่บอสตันมาเกี่ยวอะไรกับวงการแพทย์เกี่ยวจริงๆครับเพราะเหตุการณ์นี้แหละครับมันจะเป็นเหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนวิธีการรักษาโรคไปโดยปริยายนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญมากเลยครับที่มันจะเกิดที่บอสตัน และมันสำคัญมากกว่านั้นครับเพราะมันจะเกี่ยวกับยามหัศจรรย์ที่ถือกำเนิดขึ้น ที่มีชื่อว่าเพนิซิลลินครับซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นอย่าลืมติดตามชมนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามชมตอนในหนึ่งของ The PANNAVIT ด้วยนะฮะสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ